สดชื่นอย่างที่ฝันนะครับแนวทางฟุตบอลที่ผมให้ไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับมาครบทุกแนวทางเลยสำหรับหน้าช่องนะครับก็เป็นไปตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ครับตั้งแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่บุกไปเอาชนะทางด้านของอาร์เซนอลได้เลยนะครับมองบน over score เต็มเวลาคู่ระหว่างยูเว่กับนาโปลีมาตามนั้นและปิดท้ายด้วยลียงลงเป็นยิงตามนัดเลยนะครับใครที่ตามไปสำหรับหน้าช่องยินดีด้วยทุกคนนะครับส่วนในครอบครัวเทพบอลครับหน้าช่องผมแตกขนาดนี้ในครอบครัวเทพบอลไม่ต้องเป็นห่วงครับสองชุดโครงการหนึ่งตัวซุปเปอร์ วี พี กับอีกสองตัว วี พี เต็มเครื่องกระเบื้องแตกเลยครอบครัวของเราฟินกันทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเทพบอล วี ไอ พี แล้วก็นับสปอร์ตขับในครอบครัวสปอนเซอร์ใหญ่ของผมเต็มเครื่องกันทุกคนครับใครที่ตามไปสำหรับในครอบครัวเทพบอลนะครับครอบครัวสปอนเซอร์ใหญ่ยินดีด้วยทุกคนนะครับส่วนเมื่อวานนี้ครับผมหยุดทำคลิปหนึ่งวันก็ติดธุระเมื่อวานนี้วันเกิดภรรยาด้วยก็หยุดทำคลิปไปวันนี้มีโอกาสที่ดีมาทำคลิปเหมือนเดิมครับหน้าช่องนะครับสามออเดอร์เหมือนเดิมเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันดูบทวิเคราะห์วิจารณ์มาแล้วดูแนวทางกระแสต่างๆมาแล้วว่าจะไปในทิศทางไหนแต่ก่อนจะไปครับนะครับอย่างที่บอกไปครับหน้าช่องอาจจะไม่ทำคลิปทุกวันแต่แนวทางในครอบครัวเทพบอลหรือครอบครัวสปอนเซอร์ใหญ่เราลงให้ทุกวันอยู่แล้วนะครับแล้วเมื่อวานนี้ก็ฟินกันเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นตัว วี ไอ พี นะครับก็ก็หนึ่งชุดโครงการมาตามนัดครับฉะนั้นครับท่านใดดูคลิปผมอยู่แล้วต้องการแนวทางฟุตบอลดีๆในทุกวันครับครอบครัวกีฬาดีๆมีให้เข้ามาเลยเป็นเพื่อนกันเพิ่มเพื่อนผมเข้ามาครับทางเข้าใต้รูปโปรไฟล์มีคำอธิบายอยู่ทำตามนั้นคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับมารับแนวทางไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลสดครับฟุตบอลเอเชียช่วงเย็นฟุตบอลยุโรปในช่วงค่ำคืนนะครับเราคัดให้ครบจบในทีเดียวเข้าฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเลยคุณเคยอยู่สปอนเซอร์ไหนมาครับไม่ดีบ้างช้าบ้างปัญหาเยอะบ้างย้ายมาอยู่สปอนเซอร์เดียวกันกับตัวผมครับมั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี กันอีกครั้งนะครับค่ำคืนวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับค่ำคืนนี้ฟุตบอลยังคงน่าสนใจเหมือนเดิมผมจิบยกมาให้เหมือนเดิมครับสามออเดิร์ฟหน้าช่องเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันดูบทวิเคราะห์วิจารณ์มาแล้วอย่างที่บอกไปจะเลือกแนวทางไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับ คู่แรกในค่ำคืนวันนี้นะครับเรามากันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับแวร์เดอร์เบรเมนครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮอฟเฟนไฮม์นะครับคู่นี้ก่อนเกมนะครับทางด้านของเบรเมนรั้งอันดับที่สิบห้าของตารางครับส่วนฮอฟเฟนไฮม์รั้งอันดับที่สามของตารางบุนเดสนะตอนนี้นะครับวันนี้ความได้เปรียบต่างประเทศมองว่าเบมไอทางด้านของฮอฟเฟนไฮม์ครับบุกมาได้เปรียบนะครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิงก็ได้ครับเสมอไม่ได้คือหูแหว่งคือตัวชาไปหนึ่งข้างนะครับคู่นี้แนวทางกระแสที่ผมอยากให้ไปจากการวิเคราะห์มาของผมนะครับผมชอบที่ทางด้านของฮอฟเฟนไฮม์มากกว่านะครับถึงแม้ในบ้านของเบเมนวันนี้พวกเขาได้เปรียบครับได้เล่นในถิ่นฐานของตัวเองครับได้เปรียบแรงเชียร์จากแฟนบอลแต่มองในฟอร์มการเล่นณตอนนี้ครับมันสู้ทางด้านของฮอฟเฟนไฮม์ไม่ได้จริงๆครับฮอฟเฟนไฮม์ครับตอนนี้ห้าเกมหลังไม่แพ้ใครเลยฟอร์มกำลังคงเส้นคงวาเกมรุกดุดันสุดๆเกมรับเสียประตูยากด้วยผมมองว่าวันนี้นะครับผมคิดว่าอย่างน้อยๆฮอฟเฟนไฮม์จะบุกไปไม่แพ้เต็มที่กูแหว่งแต่นะครับทีเด็ดที่ขาดผมมองว่าเกมรุกจบสกอร์ได้อย่างคมเลยตอนนี้ฮอฟเฟนไฮม์คิดว่าบุกชนะได้อย่างน้อยหนึ่งประตูฉะนั้นคู่แรกไปที่ทางด้านของฮอฟเฟนไฮม์ครับนะครับคู่ที่สองครับยังอยู่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเช่นเดิมครับซังเปาลีครับจะเปิดถิ่นฐานครับต้อนรับการมาเยือนของ อาร์ บี ไลป์ซิกคู่นี้ก่อนเกม ซังเปาลีลังลองบวยนะครับอันดับสิบเจ็ดของตารางครับส่วนไลซิกอันดับที่ห้าของตารางบุนเดสนะตอนนี้วันนี้ความได้เปรียบต่างประเทศมองว่าไลซิกบุกมาได้เปรียบครับต้องบังคับชนะตรงนั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มไม่ได้ครับหนึ่งประตูเฮหนึ่งมุมสองประตูเฮเต็มและอีกหนึ่งทางเลือกคู่นี้ที่น่าสนใจมากกว่านะครับผมชอบที่มองบนโอเวอร์สกอร์เต็มเวลามากกว่านะวันนี้ที่ต่างประเทศมองว่าทั้งคู่ต้องทำกันนะครับถึงสามสกอร์ขึ้นไปถึงจะยิ้มถึงจะเชียร์กันได้สำหรับกองเชียร์เฉพาะกิจครับแนวทางนี้น่าสนใจนะครับซังเปาลีได้เปรียบที่เล่นในบ้านอยู่แล้วนะครับพวกเขาเป็นนะครับถ้าเล่นในบ้านพวกเขาเปิดเกมลุกเข้าใส่ทุกทีมอยู่แล้วนะครับทำสกอร์ได้ค่อนข้างสม่ำเสมอในบ้านของตัวเองแต่ก็พร้อมเสียประตูเหมือนกันนะครับสำหรับซังเปาลีเปรียบกับไลซิกเหมือนกันเลยครับเกมลุกดุดันเกมรับเสียประตูง่ายวันนี้เปิดหน้าแรกกันมาแล้วผมคิดว่าทั้งคู่จะจบลงด้วยผลเกินสามสกอร์ขึ้นไปทางเลือกนี้ที่สุดครับไปเลือกเชียร์มองบนโอสกอร์เต็มเวลาไม่ทำให้คนผิดหวัง นะครับปิดท้ายครับออเดอร์ที่สามหน้าช่องในค่ำคืนวันนี้ครับมาที่โคปาอิตาเลียนะครับเป็นทางด้านของฟิออเรนติน่าครับจะเปิดบ้านตอนแรกก็มีเรื่องของโคโมครับคู่นี้ก่อนเกมทางด้านของฟิออนะครับอยู่ในอันดับที่สิบเก้าของกันโชครับส่วนโคโมอันดับที่ห้าของกันโชวันนี้ความได้เปรียบต่างประเทศมองว่าโคโมบุกมาได้เปรียบอยู่เหลื่อมนิดๆนะครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับแนวทางกระแสไม่อยากให้ไปวันนี้นะผมชอบที่ฟิออเรนติน่ามากกว่านะครับพวกเขาได้เปรียบที่เล่นในบ้านถึงแม้อันดับในตารางคะแนนในการโชว์ดูต่ำกว่าเยอะและต้องการหนีตกชั้นด้วยนะครับแต่ผมมองว่าบอลถ้วยฟิออเล่นดีนะครับโคโม่ผมคิดว่าฤดูกาลนี้น่าจะนะครับทิ้งถ้วยนี้นะครับหมุนเวียนนักเตะมากกว่าเพราะเขามีลุ้นในพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็คิดว่าวันนี้น่าจะเป็นบอลที่สูสีคู่ขี้การเล่นด้วยแท็กติกและคิดว่าฟิออไม่น่าจะเพลี่ยงพล้ำในบ้านของตัวเองคิดว่ายันเสมอได้มีสิทธิ์ชนะด้วยครับเลือกเชียร์ไปที่ฟิออเรนติน่าครับสรุปนะครับสามออเดิร์ฟในค่ำคืนนี้เอาไปแยกเน้นจัดหนักกันเหมือนเดิมครับเลือกเชียร์ไปที่ฮอฟเฟนไฮม์ครับผมคิดว่าอย่างน้อยๆจะบุกเอาชนะทางด้านของเบเมนได้อย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับเลือกเชียร์มองบนโอสกอร์เต็มเวลาคู่ระหว่างซังเปาลีกับทางด้านของไลซิกครับผมคิดว่าจะจบกันเกินสามสกอร์เลือกเชียร์ไปที่ทางด้านของ ฟิออเรนติน่าครับผมคิดว่าอย่างน้อยจะเปิดบ้านไม่พ่ายกับโคโมเป็นอย่างน้อยในค่ำคืนวันนี้ครับสามออเดิร์ฟนี้นะครับแยกเน้นเห็นผลกำไรผมรับประกันครับและสุดท้ายฝากไว้ครับแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ที่ผมให้กับ เอฟ ซี หน้าช่องในทุกๆวันครับผมให้ด้วยเหตุผลฟุตบอลนะครับข้อมูลฟุตบอลเรามีความน่าจะเป็นของเกมนั้นๆครับไม่ใช่ทำคลิปมามาชี้ทีมนู้นทีมนี้มั่วโซ่ตัวเหลงทำคลิปแบบนั้นไม่ทำอย่างแน่นอนผมให้ด้วยข้อมูลความน่าจะเป็นซึ่งผมมีบทวิเคราะห์วิจารณ์ให้รับชมรับฟังเมื่อสักครู่นี้ฝากกันไว้ครับและฝากกันไว้สุดท้ายเลยครับถ้าอยากได้เพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องครับหน้าช่องผมบอกแล้วว่าเป็นเพียงแค่ออเดิร์ฟครับของแท้ของจริงมาเอาในครอบครัวเทพบอลมาเป็นเพื่อนกันมาอยู่ในครอบครัวเดียวกันรับรองรับประกันว่าฟินว่าจุกทุกวันแน่นอนครับทางเข้าใต้รูปโปรไฟล์ทำไว้ให้หมดแล้วเพิ่มเพื่อนผมเข้ามาได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ำคืนวันนี้ครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีในโลกของฟุตบอลพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ